สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งเนาะพา FC มาชมงานที่อู่ป้าเล้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับ หัวลากขายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่รถใช้งานนะครับ ตัวนี้ คันนี้เมกา260แบ่งนี่ครับ แบ่งน้องสาวน้องเขยครับไปทำงานครับ ก็ จะไปวิ่งงานนะครับ นี่ เป็นไงเต็มปะ ฮะ
เปิดทางใหม่ครับ
อ๋อเหลือจากเกียร์ป่ะนี่มึงเติมลูกนาก่อนมานี่
แม่น
เดี๋ยวเอาลูกนาก่อนนะเหลือลูกหลัง ก็ PM ครับ PM ใหม่ทั้งคันครับนี่ของลุงของเหลวน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย GL5 นะครับ ก็น้ำมันเครื่องนะครับ นี่ ไล่ใหม่ให้หมดยางเยิงก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เลยครับ ดูเครื่องพี่น้อง สวยครับคันนี้ สวยจริงครับดูดิ รถมันเดิมๆเลยครับ ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางหลังอีกนะครับ ให้น้องเอาไปวิ่งงาน นะครับ นี่ สภาพก็สวยงามเลย ดูดิ ดูรถครับกาวเดิมๆเลยนะครับแม่เฮ้ยช่างครับ ช่างหวังทำอะไรครับ
หนีนอนแล้วครับ
โอ้นอน
ครับงานสบายงานสบาย
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
งานนอนเลย
ทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย้อย
นั่งบ่ได้นะ บ่แม่นหยังนี่นั่งบ่ได้นะงานนอน
ดูครับสภาพครับโอ้ ก็กำลังไล่ล้างแล้วครับแทะออกอู้ดูกาวกาวเดิมเลยรถอ่ะ สวยครับดูกี่ทีก็ชอบนะครับ ผมชอบรถเดิมๆนี้นี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วนะครับนี่ดูปั๊มพี่น้อง
เข้าหนาเคยหลาย
ปั๊มแบบใหม่มากครับ ดูเดิมๆเลยอ่ะ แยกเครื่องขายจะดีกว่ามั้งเนี่ยมีใครซื้อไหมเนี่ย ดูดิ หัวเดิมบางเลย เมกาคันนี้ขายแล้วนะครับ ให้น้องไปทำกินนะครับ ก็ ที่แรก FC ก็จะว่าจะเอาหลายคนเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผม น้องมันอยากได้ครับ ก็เลยขัดใจไม่ได้ครับ แบ่งกันไปนะครับนี่ ส่วนคันนี้ก็ให้เฮียหวังนะครับ ให้เฮียหวัง เฮียหวังจะเอาไปวิ่งงานนะครับ น่าจะไปท่าเรือมั้งแต่ว่าจะลองวิ่งหางเซมิดูก่อนนะครับ ก็ น่าจะไปวิ่งท่าเรือ เอาแค่เต็มเด้อ เดี๋ยวมันหล่นสิ้น นี่ เดี๋ยวจะลองเทสดูก่อนนะครับ ถ้าโอเคก็ไปงานใหญ่ ครับ ไม่รู้ว่ายังไงหรอกนะครับ รอดูกันนะครับเดกากันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็น เดก้า270นะครับ ปักหมุดไว้รอเลย ไม่งั้นก็เบิกตังรอเลยนะครับ270น่าจะเข้าอยู่ประมาณ3พ่วง3หัวนะครับ อาจจะเป็นหัวหางหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกัน นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์ 0884746382 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาทับทามกันได้นะครับ โทรมาหลอกถามราคาได้นะครับเผื่อตัวเองมีรถแล้วอยากขายไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ก็ลองโทรมาถามราคา ผมได้ครับ แล้วก็ไปตั้งขายได้นะครับ นี่ เป็นไงเต็มบ่
หัวหายละ
ฮะ อู้เฮาน่าสิให้มันเอาอัน นี่เนาะ ของมึงไหม
ให้บ้างสิวะ
อิหยัง
หัวหาย
หัวอ่ะให้บ้าง
เอา
หัวเติมหายละ
ก็ รถที่อู่ต้องเช็คแบบนี้นะครับดูเช็คให้เรียบร้อยไปเลย ครับรถใช้งาน ถ้าใช้งานจากอู่ก็จะเช็คแบบนี้ทุกคันนะครับแต่ว่าถ้ารถขายเราก็จะ ตามสภาพนะครับหรือว่าเช็คแล้วเราก็บอกเช็คนะครับหรือว่าตามสภาพเราก็บอกตามสภาพนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเราเปลี่ยนของลงของเหลวให้ แล้วถ้าเกิดสมมติวันต่อไปผมขายผมก็จะบอกว่าผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าผมยังไม่เปลี่ยนยังไม่ทำผมก็จะบอกตรงๆไปเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าก็จะได้เอาไปเช็คเองนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ส่วนของผมก็เรียบร้อยหมดแล้วครับคันนี้ ไม่มีอะไรครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเรียบร้อยแล้วคันนี้เหลือถังน้ำมัน ถังน้ำมันกำลังสั่งมานะครับก็แล้วก็ ชุดดำชุดสายดำเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าสายมันเก่าแล้วแต่ว่า เดี๋ยวจะค่อยทำพร้อมกับถังน้ำมันนะครับนี่ จัดลากเปลี่ยนใหม่นะครับใช้ของจอสนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่เลยนี่ครับนี่ 30,000 กว่านะทุกคนนี่ไม่ใช่ถูกนะ 34,000 นะครับ ของใหม่เลยดูดิ เปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าของเก่ามันผมลองดูแล้วมันเชิงหลวมๆเดี๋ยวมันไปหลุดใส่เขา นะครับ ยาง 2,000 พร้อมกระทะ ขายแล้วนะครับนี่ผมขาย 2,000 พร้อมกระทะแพงไหมทุกคนดอกหนาๆปี 24นะครับนี่ พร้อมกระทะผมขายแล้วเดี๋ยวจะถอดให้เขารอยางใหม่มาก็ถอดให้ครับ 2,000 พร้อมกระทะเป็น 11R นะครับนี่ยางก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ปี 24นะครับเห็นไหม2อะไร1924เนี่ย ดอกก็หนาอยู่นะ พี่น้อง หนาอยู่ แต่ฝั่งนี้ก็มีโล้นหน่อยนะครับ ก็ไม่ถือว่าโล้นเท่าไหร่นะก็ถือว่ายังหนาอยู่นี่ นี่ครับ ยางแท้นะครับปี 24 8 เส้น 2 4 6 8 2 4 6 8 12 14 16 18เท่าไหร่วะ 16 16,000บ่ นี่10,000 กว่าบาทนะครับทั้งกระทะนะครับ เพิ่งว่า 11R รอบต่อไปก็คันนี้แหละคันนี้จะเป็นอะไร 11R เหมือนกันนะครับแต่เป็น Maxxis นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆครับ ดูครับรถเดิมไม่เดิมพี่น้องเบิ่งว่าลังแบต ลังครอบแบตยังอยู่ครับดูรถสวยมากครับ แห้งๆเลยครับดูภายในยังหน่อยดิ ดูภายในดิ ไฟฟ้านะครับดูดิ สวยจัดครับแม่งว่ะ สวยสะอาดครับคันนี้ รถชุดนี้มาถือว่าสภาพดีเลยนะครับนี่แหละครับก็ เราจะคัดสรรแต่ของดีๆมานะครับแต่อย่างว่าครับรถมือสองพี่น้องเราจะบอกว่าดี
หัวมันหลวม
มากก็ไม่ได้ครับตอนนี้มันดีนะครับแต่ว่าเราใช้ไป 2-3 วันมันพังอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ครับมันมีโอกาสนะครับเพราะว่ามันเป็นรถมือสองมันไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับบางที
มันจะดังบวด
ผมไปซื้อเนี่ย ผมซื้อผมลองอยู่ที่ตอนผมซื้อนะผมก็ลองดีอยู่นะครับแต่พอวิ่งกลับบ้านพังอย่างเงี้ยครับ ก็มันก็เป็นธรรมชาติของรถมือสองนะครับ เราอย่าไปซีเรียสนะครับแต่เราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดนะครับเลือกให้เต็มร้อยนะครับ แม่นบ่ลุง แม่นเนาะ มียังให้ซอยบ่ลุง
ฝากเอายางมาใส่นี่
ฮะโอ้สิเอายางแล้วเนาะ
สิไปเรียนแล้ว
โอ้ ยางอะซื้อกูซ้ำป่นไป
เติมน้ำมันมันหลุดไปข้างในนี่เลย
อย่าว่าบักห้าวๆมันเด้อ
ตายแล้ว
นะ ไอ้เหี้ย
ฮะ
หัวบักอัน PVC มันหลุดไปข้างในเอง
หัวยังก็
หัว PVC มัน
โอ้ในนั้นนะ สั่งมัน ปิดเลย
ดังพวดมันเอา บัดมึงว่ากูเติมกูบ่หลุด
บ่เป็นหยังดอก
บ่ยามนั้นขนาดนี้แล้วค่อยทายออก
เอาไทยออกมันก็บ่ออกเลยแม่นเนาะ
บ่แม่นยามคันเฮาบ่ได้เอาออกตอนนี้ไงยามเฮาทายออก
เปิดฟ้าแล้ว ยังมันมุนเร็ว
มันเดี๋ยวมันบดยี่เบิดแหละซ้ำนี่บ่เหลือดอก
ยังมันเรียนยังมันมุนเร็วนะ
โอ้หมูสูนี่กูบอกแล้วปล่อยเฮ็ดหยังนี่ ตายแล้วมึง
เฮ็ดได้อยู่
เอาโอเคครับไม่ต้อง พร้อมปากพร้อมคอครับเดี๋ยวสั่งสอนลูกน้องก่อนครับเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ